วันนี้ก็มาติวกฎหมายนะครับนะ น้องหลายท่านก็อาจารย์นะสอนกฎหมายด้วยนะยินดีนะครับ ยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับนะ เพราะว่าอาจารย์ก็ จะทำตามที่น้อง request มานะครับ นะเมื่อน้อง request มาอาจารย์ก็ สอนตามที่น้อง request มานะครับนะ ก็เราเจอกันในช่อง YouTube อาจารย์ โอ๊คนะครับ หรือในช่อง YouTube โอภาสคาเด็ทนะครับ หรือเจอกันในเพจ Facebook สอบในสิบตำรวจเอาโอ๊ค 81 เนาะ แล้วก็เจอกันใน TikTok นะครับโอภาสคาเด็ทนะครับ หรืออาจารย์ โอ๊คนั่นเองนะครับนะ ก็วันนี้อาจารย์ก็รวบรวมกฎหมายนะครับ ปราบปรามนะ น้องผู้หญิงอาจารย์คะ ถามอาจารย์มาไอ้กฎหมายนี่ใช้สอบอำนวยการได้ไหม สอบด้วยนะครับ เพราะเขาเพิ่งมาเปลี่ยนแปลงเมื่อปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะ บางท่านก็บอกว่าหนูไม่ได้สอบนานมากแล้ว มันไม่มีสอบกฎหมายไม่ใช่เหรอคะ ก็ช่วงก่อนน่ะเขาไม่มีกฎหมายนะ สายอำนวยการนะช่วงก่อนมันเขาไม่มีกฎหมาย มันไม่มีสอบกฎหมายนะ สายอำนวยการนะครับ นะครับ ก่อนปีหกห้า เดี๋ยวอาจารย์อธิบายคร่าวๆก่อนนะ จะไม่มีวิชานี้นะฮะก่อนปีนะ อาจารย์พูดถึงก่อนปีหกห้านะ จะไม่มีวิชากฎหมาย นะครับ จะเป็นพรบ อ่ะพระราชกฤษฎีกาทุกที จะเป็นพระราชกฤษฎีกาบริหารบ้านเมืองนะฮะ บริหารบ้านเมือง นะครับ กิจการที่ดีนะครับ นะครับ เอ่อ พศอาจารย์จำไม่ได้แล้วนะ ก็จะมี จะมีสองห้าหกสองกับ ไม่กิจฎีกาบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี นะครับ มีสองห้าหกสองกับ สองห้า สี่สี่อะไรประมาณเนี้ยนะ อาจารย์จำไม่ได้นะ แต่ก่อนเขาใช้วิชานี้สอบแทนกฎหมาย แล้วก็ปรับนะ เอามาปรับใหม่นะ บอกแล้วเขาปรับเมื่อไหร่คะอาจารย์ มาปรับปี ปรับเปลี่ยน มาสอบกฎหมาย นะครับ ของสายอำนวยการ นะครับ ปีสองห้าหกห้า นะครับ นะครับ ถามว่าวิชานี้สำคัญไหม สำคัญ นะ น้องถามบอกว่า เอ๊ะ ทำไมต้องมาปรับอันนี้อาจารย์ไม่ทราบนะครับไม่ทราบนะ ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขานะครับนะแต่ถามว่า เหมือนสายปราบปรามเลยไหมเหมือนกันครับ แนววิชากฎหมายจะเหมือนกันนะครับนะแนววิชากฎหมายของสายอำนวยการกับปราบปรามเหมือนกันนะครับนะ ก็ เหมือนกันเลยแนวคำถามแนวอะไรเงี้ยจะคล้ายคลึงกัน นะครับนะก็คือใช้ใช้สอบได้นำความรู้ของอาจารย์ที่ อาจารย์เก็บสะสมมาประมาณสิบปีเนาะ บางบางทีอาจารย์ก็มีข้อสอบเก่ามากกว่าสิบปีก็อาจจะมีข้อสอบสิบห้าปีอะไรเงี้ยนะฮะ อาจารย์ก็นำมาพิมพ์ใหม่ นะครับประมวลผลใหม่ นำมาสรุปใหม่นะครับด้วยตัวอาจารย์เองนะครับนะแล้วก็นำมาสอนลูกศิษย์นะครับนะ ซึ่ง ในการประมวลผลนี่ อาจารย์ทำด้วยตัวเอง นะครับก็นำข้อสอบมาจัดพิมพ์ใหม่อะไรใหม่นะครับนะแล้วลูกศิษย์เวลาเขาไปสอบสนามจริงมาก็จะมาบอกเอออาจารย์ข้อนี้ตรงเลยนะกับที่อาจารย์ เคยสอนหนูไปเคยสอนผมไป ข้อนี้แนวคำถาม แนวคำถามนะพูดถึงแนวคำถามนะ คล้ายกับอาจารย์เลยนะเออแนวคำถามข้อนี้ ถามเดียวกันกับ แนวคำถามของอาจารย์เลยนะ แต่โจทย์ไม่เหมือน โจทย์ไม่เหมือนยังไงโจทย์ก็ไม่เหมือนนะครับแต่แนว แนวพูดถึงแนวนะน้องต้องเข้าใจความหมายนะ แนวการถามคล้ายคลึงกัน นะครับเพราะฉะนั้น เราก็ไม่รู้ข้อสอบออกอะไรทันไหม ไม่มีใครรู้ นอกจาก คนที่ มีประสบการณ์ มี experience มี การเรียนรู้มาอย่างยาวนานนะครับนะ นะครับก็สามารถ เนี่ยอาจารย์เนี่ยนะ ก็สามารถนำมาประมวลผลใหม่นำมาพิมพ์ใหม่นำมา สอนให้น้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้นะครับ น้อง เอฟ ซี อยากติวอะไรก็ทักในคอมเมนต์มานะครับหรือทักใน inbox ในเพจ Facebook อาจารย์มาก็ได้นะครับเดี๋ยว อาจารย์ก็จะลงคลิปให้เรื่อยๆนะครับนะอาจารย์ยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับนะ ก็ดูต่อเนาะ ข้อสอบกฎหมายปราบปรามชายหญิงชุดหนึ่งที่อาจารย์สรุปมานะฮะใช้ได้ทั้งน้อง สายปราบปรามผู้ชายสายปราบปรามผู้หญิงสายอำนวยการชายหญิงสายพิสูจน์หลักฐานชายหญิงนะครับนะแต่ตมมีไหมไม่มี นะตมไม่มีสอบนะครับนะอ่ะมาดูพร้อมกันจะได้ไม่เสียเวลาเนาะอาจารย์ได้เกริ่น การที่เอามาสอบอำนวยการที่น้องถามเข้ามาเนาะ ทีนี้มาดูข้อที่หนึ่งนะ นิติกรรมใดที่เป็นโมฆียะอ่ะเราต้องรู้คำว่าโมฆียะก่อน โมฆียะ ครับโมฆียะคืออะไร โมฆียะ เราต้องรู้ก่อนว่าโมฆียะก่อนนะโมฆียะ นะมันยังไม่ใช่สมบูรณ์นะไม่ใช่สมบูรณ์ ไม่ใช่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ โมฆียะ ให้สัตยาบันใหม่ได้ไหมได้ ให้สัตยาบัน ใหม่ได้ โมฆียะบอกล้างได้ไหมบอกล้างได้ นะครับบอกล้างนี่คือสัญญา นะครับบอกล้างได้สัญญาเก่าที่เราเคยไปทำมาเนี่ย ถ้ามันโมฆียะเราก็ไปบอกกับคู่กรณีเราว่าเฮ้ยฉีกสัญญาทิ้งนะ เดี๋ยวทำสัญญาใหม่กันได้มันจะได้เป็นสมบูรณ์เห็นไหม นะครับอันนี้คือความหมาย บอกล้างนะครับอีกอย่างนึงคือสมบูรณ์จนกว่าจะบอกล้างนะครับสมบูรณ์ จนกว่าจะบอกล้าง แปลว่าอะไร แปลว่าเด็กชายอายุสิบสาม แอบพ่อแม่ไปซื้อมอไซค์มานะโดยทำสัญญากับบริษัท มอไซค์แห่งหนึ่งแล้วกันนะ แล้วพ่อแม่ไม่รู้พ่อแม่ไม่รู้เรื่องเลยลูกชายแอบเอาเงินเก็บตัวเองอะไปดาวมอไซค์มาแล้วก็ทำสัญญา เขาเรียกว่าอะไรนะ สัญญาเช่าซื้ออ่าหรือชาวบ้านเรียกว่าผ่อนนั่นเอง นะ นะไปทำสัญญาเช่าซื้อโดยที่พ่อแม่ไม่รับทราบ และพ่อแม่ไม่ยินยอม ตกโมคี ยะอ่านี่กำลังอธิบายโมคียะให้อย่างละเอียดนะ ตกโมคียะเพราะว่าน้องบางคนบอก หนูไม่มีพื้นกฎหมายมาเลยผมก็ไม่มีพื้นกฎหมายมาเลยอาจารย์อาจารย์ช่วยอธิบายอย่างกระจ่างแจ้งได้ไหมยินดีรับใช้ครับ ยินดีรับใช้นะครับนะเพราะว่าการสอนออนไลน์ของอาจารย์เนี่ยนะครับก็มีติวฟรี แล้วก็ใครสนใจอยากเรียนอาจารย์แบบอย่างเจาะลึก มี ติวออนไลน์นะครับติวออนไลน์นะครับ คอร์สอาจารย์ไม่แพงเลย เจ็ดพัน บาทลดให้ สี่พัน เหลือ สามพัน บาทเป็นคอร์สติวตลอดชีพนะครับติวตลอดชีพหรือติวจนกว่าคุณจะสอบติด นะบางท่านสอบติดไปแล้วอาจารย์ก็แสดงความยินดีในกลุ่มแล้วก็อาจารย์ก็ไม่ได้ดึงท่านออกนะ ก็ให้ท่าน ให้ท่านเก็บไว้ประดับความรู้เนาะบางท่านก็อาจจะไปสอบต่อไปอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นศิษย์กับอาจารย์กันแล้วนะครับนะในโลกออนไลน์นะพูดถึงในโลกออนไลน์นะถือว่าท่านกับครูเนี่ยเป็นศิษย์กับอาจารย์กันแล้วนะในความเป็นครูในความเป็นครูบาอาจารย์ นะเมื่อศิษย์เข้ามาเรียนอาจารย์ก็ให้เรียนตลอดเลยโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะไม่มีเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มชำระครั้งเดียวจบเลยครับเรียนให้ตลอดนะครับนะอาจารย์ก็ลงคลิปไปเรื่อยๆคลิปสอนไปเรื่อยๆนะครับนะ ทีนี้เขาถามบอกว่ามีผลตามข้อใด นะมีผลตามข้อใดให้สัตยาบันไม่ได้อันนี้ผิด กล่าวอ้างกำหนดไม่กำหนดระยะเวลาอันนี้ก็ผิดไม่ตรง ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกล่าวอ้างได้อันนี้ก็ผิดครับ โมฆียะ สมบูรณ์จนกว่าจะบอกล้างได้ตอบสาม นะครับนะสมบูรณ์จนกว่าจะบอกล้างได้อันนี้คือความหมายนิติกรรมที่เป็นโมฆียะ ตามประมวลกฎหมายไทยนะฮะตามประมวลกฎหมายไทยนะครับนะ ทีนี้มาดูต่อข้อสองนะ ในกรณีที่พบศพในบ้านที่ไม่มีเจ้าของนะครับ จะต้องแจ้งขีดว่าจะต้องแจ้งไว้นะครับ จะต้องแจ้งต่อนายทะเบียนนะ ผู้รับแจ้งแห่งท้องที่ที่มีคนตายนะต้องนายทะเบียนท้องที่นั้นนะ เช่นเวลาคุณแจ้งตำรวจ สมมติเหตุเกิดที่ซอยเพชรเกษม แปดสิบเอ็ด คุณต้องแจ้งสน.หนองแขมทันไหม แต่ถ้าคุณไปแจ้งสน.หนองหางภูนี่เขาไม่รับแจ้งความนะ เพราะไม่ได้ ไม่ได้ท้องที่ที่มีคนตายนี่คนละท้องที่กัน ทันไหม คุณไปแจ้งสน.หนองหางภูไม่ได้คุณจะไปแจ้งสน.เพชรเกษมไม่ได้มันคนละท้องที่กัน นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีคนตายในซอยเพชรเกษม แปดสิบเอ็ด คุณต้องแจ้งสน.หนองแขม นะครับอันนี้เข้าใจตรงกันนะไม่งงนะคำว่า ผู้รับแจ้งแห่งท้องที่ที่มีคนตาย นะครับนายทะเบียนนายทะเบียนก็นายทะเบียนก็คุณก็ไปแจ้งตำรวจก่อนอันดับแรก ตำรวจเป็นที่พึ่งของประชาชน ทันไหม ประชาชนนึกไม่ออกขี้หมูขี้หมาโทรหาตำรวจถูกไหมเพราะตำรวจเป็นที่พึ่งของประชาชน เพราะฉะนั้นนึกอะไรไม่ออกโอ้ยมีคนตายเจอคนตายนี่ว่า เอ้ยเดินเดินไปเจออุ้ยมีคนตาย เราต้องแจ้งภายในกี่ชั่วโมงตามกฎหมายครับ แจ้งตามกฎหมาย ถ้าทำตามกฎหมายก็คือภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วแล้ว ชั่วโมงนั่นเอง นะครับนะครับนะอาจารย์ก็ขอขอบคุณน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณที่ติดตาม ผู้ติดตามอาจารย์ทุกท่านขอบคุณลูกศิษย์ทุกท่านขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่ติดตาม การเรียนการสอน ทางออนไลน์ของอาจารย์ตลอดมาสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าตามอาจารย์มาเรื่อยๆนะตามอาจารย์มาเรื่อยๆนะครับนะ เดี๋ยวคุณก็ได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะนะครับนะถ้าใครสนใจจะติวออนไลน์ก็ทักมาเนาะติวออนไลน์ในกลุ่มกลุ่มลับนะโอเคครับสวัสดีครับ